กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คณิต .net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
ดูตัวอย่างที่ 4 ต่อไปแล้ว ตัวอย่างที่ 4 บอกจงหา Sn อีกแล้ว 1 คูณด้วย1ส่วน3บวกกับ2คูณด้วย1ส่วน9บวก3คูณด้วย1ส่วน27บวก4คูณด้วย1ส่วน81บวกไปเรื่อยๆเอาอีกแล้ว ดูหน้าตามันเป็นไงเนี่ย หน้าตาคล้ายๆเมื่อกี้เนาะ คล้ายๆนะ คล้ายๆแต่ข้อนี้เพิ่มความยากตรง ไม่บอก an มานักเรียนต้องสร้าง an ขึ้นมาเอง an คืออะไรไหนลองบอกซิ an คืออะไร1เนี่ยพจน์ที่1ก็ตอบ1พจน์ที่2ก็ตอบ2พจน์ที่3ก็ตอบ3พจน์ที่4ก็ตอบ4เพราะฉะนั้น an ก็ตอบ n ละเนาะ คูณ ทุกพจน์เศษ1หมดเนาะก็1ส่วนข้างล่างคือ3กำลัง1 3กำลัง2 3กำลัง3 3กำลัง4เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n ก็3กำลังอะไรครับ n ได้แล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมสร้างระบบขึ้นมาเนี่ยสร้างระบบขึ้นมา4ก็เลข4 3ก็เลข3เลขชี้กำลังอ่ะ2ก็เลข2ฐานคือ3เสมอ ตัวส่วนนะ เพราะฉะนั้น an ก็ตอบ n คูณด้วย1ส่วน3กำลัง n อย่างนี้ซิกมาช่วยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะแยกการคูณไม่ได้แยกการหารได้ไหมไม่ได้ไม่มีก็ดูรูปร่างหน้าตาแล้วปรากฏว่าตัวหลังเนี่ยคล้ายๆจะเป็นเรขาคณิตอีกแล้วเห็นไหม แล้วมันก็มีเลขเหมือนเมื่อกี้เลย1 2 3 4เนี่ย นะเห็นไหมล่ะ เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นก็ใช้เทคนิคเดียวกัน นักเรียนลองวางแผนที่ทำต่อที่ทำไง เขียน Sn ก่อนแล้ว Sn คืออะไร แล้วจะนำอะไรไปคูณ จะนำอะไรไปคูณแล้ว ดูท่าทางแล้วจะนำอะไรคูณครับ ใช่ได้1ส่วน3ใช่ไหม นี่วางแผนได้แล้วนี่คือ Sn นะครับ Sn เรียบร้อยแล้วพอได้ Sn เรียบร้อยนักเรียนก็จับ1ส่วน3เนี่ยคูณเพื่อจะให้ตัวเลขข้างหน้ามันตอบ1ไงมันจะได้เป็น เรขาคณิตบางส่วน นะอันนี้ไม่มีอะไรนะเขียน Sn คือผลบวก n พจน์แรกเท่านั้นเอง ดันขึ้นไปนะ ก็คูณด้วย1ส่วน3พอคูณด้วย1ส่วน3ตรงนี้ก็เป็น3กำลัง2ไอ้นี่ก็3กำลัง3ไปเรื่อยๆนะเนี่ยเยอะแยะหมดอันนี้ก็เพิ่มอีกเป็น3กำลัง n บวก1เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็จับมันลบกันเลยเนี่ยจับลบกัน เนี่ยแนวทะแยงนี้ลบกันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก้อนนี้2เท่านี่1เท่าลบกันก็เหลือ1เห็นไหม ตัวหน้าก็ไม่ได้ลบกับใคร เนี่ยตัวนี้ก็ลบกับตัวนี้ ก็ได้1เท่าเศษ1ส่วน3กำลัง3ตัวนี้ก็ลบด้วยตัวหน้าเนี่ยที่ไม่ได้เขียนไว้เนี่ย นึกออกไหม มันจะแนวทะแยงนี้นะก็จะเหลือตัวหลังนี้เหมือนเดิม นะครับลักษณะเหมือนเดิมเลยเหลือตัวหลัง พยายามนะครับจะได้ความคิด ได้ความคิดแล้วเธอเวลา ไปประยุกต์ในข้อสอบได้สบาย ขั้นแรกก็คือดูว่าเลขไหมเลขาไหม ทำไมเป็นสองอย่างต้องสร้างระบบเอง นะสร้างแบบรูปขึ้นมาเอง มีซิกมาช่วยได้ ซิกมาช่วยไม่ได้ก็สร้างระบบเอง แต่เทคนิคอันนี้เรียกว่า อนุกรมเลขาคณิตช่วยได้ นะช่วยได้ จับลบกันนะครับเนี่ย1ลบ1ส่วน3ก็เหลือ2ส่วน3ตัวหน้านี้ไม่ได้ลบกับใครก็ลอกลงมาคูณ1ไม่เขียนแล้ว ไอ้นี่ก็คูณ1ไม่เขียนแล้วก็ได้เศษ1ส่วน3กำลัง2เศษ1ส่วน3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึงเศษ1ส่วน3กำลัง n ก้อนนี้ไม่ได้ลบกับใครแต่เป็นตัวลบก็ต้องติดลบนะครับต้องติดลบ ต้องติดลบนะ ก็ใช้สูตรเลขาคณิตแล้วตรงนี้ เนี่ยพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่ n ผลบวก n พจน์แรก ก็จะได้ a 1ตอบ1ส่วน3 r ก็ตอบ1ส่วน3ตัวเดียวกันเลย a 1ตอบ1ส่วน3 r ก็ตอบ1ส่วน3กระเถิบขึ้นไปนี่นะเหมือนเดิมนะกระเถิบขึ้นไป ใช้สูตรก็เหมือนเดิม Sn เท่ากับ a 1 1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r ก็แทนค่าในสูตรเลย2ส่วน3 Sn ก็ a 1ตอบ1ส่วน3 1ลบ1ส่วน3กำลัง n หารด้วย1ลบ1ส่วน3แล้วก็ลบตัวหลังเนี่ยก้อนหลังนี่ไม่ต้องทำอะไร ตรงนี้ก็ลบกันแล้วได้2ส่วน3 2ส่วน3ก็กลับเศษเป็นส่วนตอบอะไรเนี่ย2ส่วน3กลับเศษเป็นส่วน3ส่วน2ก็ตอบ1ส่วน2แล้วนักเรียนก็นำ2ส่วน3เนี่ยหารทั้งสองข้าง ก็ตอบแล้วจบ เหมือนเดิมนะเนี่ย ได้1/2เห็นไหมได้1/2ตรงนี้ก็เหมือนเดิมข้างหลังนี้ก็เหมือนเดิม ดันขึ้นไปนะนำ2/3หารทั้งสองข้าง พอหารไปก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนก็เป็น3/2 3/2ก็ได้3/4อันนี้ก็3/2แปะไว้ข้างหน้าแค่นั้นเอง เรียนอย่างนี้นักเรียนก็จะไปเรียนวิศวะได้สบายนะใครที่สนใจวิศวะคณะวิทย์อะไรเงี้ย ต้องสร้างระบบอยู่เรื่อย สร้างแบบรูป อ้าว นี่นักเรียน ตรงนี้ก็แต่งตัวให้มันใหม่เนี่ย มันเยอะเกินเลข3อ่ะตัดแค่ตัวหนึ่งก็เหลือ3กำลัง n นะ มันเยอะเกินไป
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ข้อ22กำหนดอนุกรมมานะครับ2บวก5บวก10บวก17บวก26บวกไปเรื่อยๆจงพิจารณาว่าอนุกรมนี้มีลักษณะตรงกับข้อใด ให้ตัวเลือกมานะผลบวก20พจน์แรก และเป็นอนุกรม convergent 20พจน์แรก convergent เหมือนกันตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่3ก็20พจน์แรกแล้วก็บอก divergent 20พจน์แรก divergent อ้าว มี divergent 2ข้อ convergent 2ข้อ นักเรียนว่าไงเนี่ย ดูง่ายๆเลยเนี่ยเป็น con หรือ di ก่อนอะอนุกรมเนี้ย con หรือ di เนี่ย ผลบวก1พจน์แรกตอบ2ใช่ไหม พอผลบวก2พจน์แรกตอบ7ผลบวก3พจน์แรกตอบอะไร17ค่าของมันเพิ่มเรื่อย มันลู่เข้าหาอะไรไหมผลบวกอะ ไม่ลู่ไม่ลู่ก็อนุกรม divergent เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ข้อ3ก็ข้อ4ถ้านักเรียนมีเวลาเหลือก็นั่งบวกไป20พจน์เนาะ ไล่ไปเรื่อยๆถ้าไม่บวกอย่างนี้ก็ต้องสร้างระบบสร้างแบบรูป ใช่เลขใช่เลขาไหมล่ะ เพิ่ม3เพิ่ม5ไม่ใช่แล้ว เลขาไหมไม่ใช่อะเนาะไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ก็คล้ายๆกับข้อตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้26ใกล้ๆ25เนาะ17ใกล้ๆ16 10ใกล้ๆ9 5ก็ใกล้ๆ4 2ก็ใกล้ๆ1ใช่ป่ะ นี่ไงก็เปลี่ยนเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหม เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลย ก็ได้1บวก1 4บวก1 9บวก1 16บวก1อ้าวตรงนี้ก็เขียนได้เนี่ย1นี่ยังไม่รู้เรื่องอ้าว2กำลัง2มั้ง3กำลัง2มั้ง4กำลัง2ไอ้นี่ก็1กำลัง2เห็นไหมตัวแรกมันจะชอบคิดไม่ค่อยได้ นะ เราก็ไปคิดตัวหลังๆก่อน เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n ก็ตอบ n กำลัง2บวก1เพราะนี่มัน1กำลัง2พจน์ที่1 2กำลัง2พจน์ที่2 3กำลัง2พจน์ที่3 4กำลัง2พจน์ที่4เห็นไหม อ้าวเป็นเช่นนี้ซิกมาช่วยได้ไหม ได้ไหมได้เพราะแยกการบวกได้ ซิกมา i กำลังสองมีสูตรนี่นะช่วยได้ ช่วยได้ก็ใช้ซิกมา ก็ซิกมา ai i ตั้งแต่1ถึง n ตอบแทนเข้าไปก็ i กำลังสองบวก1เปลี่ยน n เป็น i เสีย หา ai ก็เป็นสูตรเฉพาะข้อนี้อีกแล้ว สร้างสูตรขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะแทน n ด้วย20ลงไป สร้างสูตรทั่วไปก่อน หรือนักเรียนไม่สร้างเธอก็แทน n ด้วย20เลยนะ เนี่ยแทน n ตัวนี้ด้วย20ไปเลยก็ได้คำตอบข้อนี้เลย ไม่ต้องมานั่งสร้างสูตร ซิกมา i กำลังสองก็มีสูตรว่า n ส่วน6ใช่ไหม คูณอะไรนะ n บวก1คูณ 2n บวก1แทนค่าเลยนะ นี่ แยกปุ๊บแทนค่าเลยซิกมา1ก็ตอบ n n คูณ1ได้ n เนี่ยได้ n n ส่วน6คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1นะ ก็หาคอรนอได้ 6n ที่จริงเนี่ยถ้านักเรียนทำข้อสอบจริงๆก็ แทน n ด้วย20ได้แหละเนาะแทนค่าเข้าไปก็เป็นตัวเลขเรียบร้อยคิดออกมา อันนี้แต่งให้สูตรสวยงามเท่านั้นเองนะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะได้ 7n ข้างหลังเนี่ยได้ 7n เพราะฉะนั้น s 20ก็แทนลงไปเลย20กำลัง3 20กำลัง2 7คูณ20เนี่ย บวกลบตัวเลขออกมา ดึง20เยอะเกินออกมานอกเสีย จะได้คูณน้อยลง20ก็ตัดกับ6ได้บ้างนะ ไปเลยนะ เนี่ย ตัดกับ6ได้ ตรงนี้ก็คูณออกมาได้800นี่ได้60ได้7รวมกัน3ไปหาร ได้ 2,890 เป็นอนุกรม divergent เห็นไหมบวก 20 พจน์แรกก็ไปเยอะแล้วเนี่ย พอบวกเป็น100 พจน์ก็ยิ่งไปใหญ่เลยใช่ไหม ได้ความคิดหรือยังว่าอนุกรมผลบวกอนุกรมอนันต์เป็นยังไง บวกไปนานๆใช่ไหม บวกไปนานๆใกล้อะไรตอบเลขนั้น ถ้ามันไปเรื่อยเปื่อยไม่ใกล้อะไรเลยก็ divergent บวกไม่ได้ บวกไม่ได้ ตอบข้อ 4 นะ ข้อนี้นักเรียนก็ใช้เทคนิคการคิดก็คือ ใช้ผลบวก อนุกรมของเลขาคณิตเข้ามาช่วยนี่ บอกเลยแล้วเผื่อใครจะคิดล่วงหน้าได้ทัน อนุกรมเลขาคณิตเข้ามาช่วยเหมือนตัวอย่างอะเพียงแต่เพิ่มความยากมีล็อกเข้ามาด้วย นักเรียนก็หาพจน์ที่ n ให้ได้ก่อนเดี๋ยว พจน์ที่ n หน้าตาจะเป็นยังไง พจน์ที่ n นะครับ จาก อนุกรมนี้ก็แต่งตัวให้มันใหม่แล้ว แต่งตัวให้มันใหม่จะแต่งได้ไงเนี่ย เอาได้1ส่วน2กำลัง2ใช่ไหม1ส่วน2กำลัง2ล็อก2บวกกับ ล็อก4นี่เปลี่ยนเป็น2กำลัง2ได้ใช่ไหม แล้วเลขชี้กำลังก็วางไว้หน้ามาเป็นคูณได้ มาเป็นคูณได้นะ พอคูณได้ก็เลยได้เท่าไหร่ครับ2ส่วน2กำลัง3 2กำลัง3แล้วก็ล็อก2ดูนะครับเห็น2อย่างนี้เรายังไม่ตัดนะ เหตุที่ไม่ตัดเพราะว่ามองแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ไม่ต้องตัดอะ เลข8คือ2กำลังอะไรครับ กำลัง3ก็3วางไว้หน้าเห็นไหม มันก็จะเรียงกันเลย1 2 3ถ้านักเรียนไปตัดตรงนี้ก็1 1อ้าวไม่เป็นระบบแล้วเห็นไหม นะครับเลยไม่ตัด ได้3ส่วน16ก็คืออะไร2กำลัง4ล็อก2 แล้ว32อ่ะ32ก็2กำลัง5 16ก็2กำลัง4 4วางไว้หน้า4ส่วน2กำลัง5ล็อก2เหมือนเดิมบวกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกได้ไหมว่า an ตอบอะไรเนี่ย ไหนลองบอกที่ an ตอบอะไรในเนี้ย พจน์ที่1ก็1พจน์ที่2ก็2เนาะ พจน์ที่3ก็3เพราะฉะนั้น an ตอบ n แน่ๆเนาะ ส่วนอะไร โอ้นี่พจน์ที่1ตอบ2พจน์ที่2ตอบ3แสดงต้องเพิ่มอีก1ก็ได้2กำลัง n เพิ่มอีก1แล้วมีอะไรเสมอ ล็อก2นี่คือ an เพราะฉะนั้นซิกมาช่วยได้ไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้เนาะต้องแยกการหารมันไม่มีอ่ะ มันไม่มี ก็ใช้เทคนิค SN ของเลขาคณิตเข้ามาช่วย นะ อ้าวนักเรียนเขียนเลยนะครับ SN ก็คือผลบวก n พจน์แรกก็1ส่วน2กำลัง2ล็อก2บวกเศษ2ส่วน2กำลัง3ล็อก2บวกเศษ3ส่วน2กำลัง4ล็อก2บวกไปเรื่อยๆถึงพจน์สุดท้าย an น่ะพจน์ที่ n น่ะ ก็ n ส่วน2กำลัง n บวก1แล้วก็ล็อก2อ้าวนักเรียนลองเล็งๆดูที่ข้อนี้น่าจะนำอะไรไปคูณ เรารู้แล้วว่าหลักการของเราคือจะทำให้เป็น อนุกรมเลขาคณิตอ่ะ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเลข1ตรงนี้ต้องเป็นเลข1อ่ะ เรียนแบบที่เรียนแบบต้องอะไรคูณ น่าจะนำอะไรคูณดี1ส่วน2ใช่แล้ว ก็นำ1ส่วน2คูณทั้งสองข้าง1ส่วน2คูณนะก็จะตอบ ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่เลย1ส่วน2กำลัง3ล็อก2บวกคูณตัวนี้ก็ได้2ส่วน2กำลัง4ล็อก2คูณตัวนี้ก็ได้3ส่วน2กำลัง5ล็อก2บวกไปเรื่อยๆสุดท้ายคูณด้วย1ส่วน2อ่ะ ก็ได้เป็น n ส่วนอะไรครับ2กำลัง n เพิ่มอีก1อ่ะก็เป็น2ล็อก2ทันไหม เสร็จเรียบร้อยก็จับลบเลยเนี่ยจับลบกัน1ลบครึ่งก็ได้ครึ่ง ส่วนตรงนี้นี่ก็ลบกันแนวทะแยง แนวทะแยงนะ นี่แนวทะแยงลบกัน2ลบ1ก็เหลือ1เนี่ยลบกัน ไอ้นี่ก็ลบกับที่มองไม่เห็น ตัวนี้ก็ลบกับที่มองไม่เห็นข้างหน้านี้ไอ้นี่เลยไม่ได้ลบกับใครเห็นไหมเหมือนเดิม เหมือนเดิม สรุปแล้วได้อะไรครับ ก็ได้1ส่วน2 Sn ตอบ ตัวหน้าไม่ได้ลบกับใครก็ลอกลงมา ล็อก2อ้าวตรงนี้ลบกันก็บวกด้วยเศษ1ส่วน2กำลัง3ล็อก2ตรงนี้ก็บวกด้วยเศษ1ส่วน2กำลัง4ล็อก2พอแล้วเนาะ บวกไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายได้อะไรเนี่ย ก็1ส่วน2กำลังอะไรครับ ฮะ2กำลังอะไร เนี่ย2กำลังอะไรอ่ะนี่ไง ก็2กำลัง n บวก1ล็อก2แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ลบกับใครเลยใช่ไหม ก็ติดลบ ติดลบ n ส่วน2กำลัง n บวก2แล้วก็ล็อก2เราต้องหา Sn เพื่อจะหาลิมิต Sn ผลบวกอนันต์เราหาลิมิตที่ Sn ข้อนี้เราต้องหา Sn นะโจทย์ไม่ได้สั่งให้หา Sn นะ โจทย์ให้หาผลบวกอนันต์ นะครับ อ้าวเรียบร้อย ก้อนนี้ก็คืออนุกรมเรขาคณิต ล็อก2นะเนี่ย เลขาคณิต A1 ก็ตอบเศษ1ส่วน2กำลัง2ล็อก2ค่า R ตอบอะไรครับ ค่า R ก็คูณด้วย1ส่วน2เข้าไปใช่ไหม เรียบร้อย อ้าวเพราะฉะนั้นก็ได้แล้ว1ส่วน2 Sn ยุบแล้ว พจน์ สูตรว่าไงนะ Sn เลขาคณิต A1 คูณด้วย1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r นะ A1 ก็ตอบ เศษ1ส่วน2กำลัง2ก็ได้4เนาะ ล็อก2คูณกับ1ลบ1ลบ เศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง n หารด้วย1ลบเศษ1ส่วน2ค่า r ตอบ1ส่วน2แล้วก็ลบด้วย n หารด้วย2กำลัง n บวก2ล็อก2อ้าวเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ครึ่งใช่ไหม ตรงนี้ได้ครึ่งเศษ1ส่วน2กับเศษเป็นส่วนก็ขึ้นไปเป็น2 2ตัดกับ4ได้ครึ่งอีก ถูกไหม ได้ครึ่งอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ตอบ1ส่วน2 Sn เท่ากับ เศษ1ส่วน2ล็อก2คูณกับ1ลบ เศษ1ส่วน2กำลัง n ได้ไหมเขียนอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง n อ่ะ1กำลังอะไรก็ตอบ1ถูกไหม ลบด้วย n ส่วน2กำลัง n บวก2ล็อก2เอาละต่อไปก็นำ2คูณทั้งสองข้างก็ได้ Sn เป็นที่เรียบร้อย2คูณทั้งสองข้างเลย ก็จะได้ล็อก2ข้างในก็เหลือ1ลบเศษ1ส่วน2กำลัง n ลบด้วย นำ2คูณนะ ล็อก2นี่คือเทอมตัวเลขก็ไว้หน้าเลย ล็อก2นี่เทอมตัวเลข ตัด2ออกไป1ตัวเนี่ย มันมี2 2ตัวใช่ไหม ตัดออกไป1ตัวก็เหลือบวก1ก็คูณด้วย n หารด้วย2กำลัง n บวก1เอาละเรียบร้อย เราก็มานั่งนึกเลยผลบวกอนันต์ตอบลิมิต Sn n มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเร็ว n มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หาลิมิตได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ได้ไหมครับดูสิ ล็อก2เป็นตัวเลขใช่ไหม ไว้หน้า ลิมิต1ตอบ1ลิมิต1ส่วน2กำลัง n ค่าข้างล่างก็เพิ่มมากตอบเข้าใกล้0ลบด้วยล็อก2เป็นตัวเลข n ส่วน2กำลัง n บวก1อ่ะใครเพิ่มไวกว่ากันเนี่ย ส่วนเพิ่มไวกว่าเศษจริงไหม เพราะฉะนั้นยิ่งนานไปก็หารกันก็ใกล้เลขศูนย์เหมือนกัน นี่ตัวนี้ตอบลิมิตเท่ากับ0 0คูณ log 2ก็ตอบ0สรุปแล้วลิมิตก็ตอบ log 2ตัวเดียวนี่ นะนี่มัน1ลบ0น่ะ1ลบ0ก็ได้1 1ไปคูณ log 2ก็ตอบ log 2ไอ้นี่0คูณ log 2ก็ตอบ0ลบ0ก็ไม่ต้องเขียนแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยไม่เป็นทั้งเลขและเลขาต้องสร้าง Sn ให้ได้ เพื่อหาลิมิต Sn เพื่อหาลิมิต Sn ตรงนี้เนี่ย ถ้านักเรียนบอกว่า log 2มันมีหมดเลยเนี่ย นะตอนมาถึงตรงนี้นักเรียนดึง log 2ออกนอกก็ได้นะ เนี่ยดึง log 2มาไว้ข้างนอกก็ได้เนี่ย ตรงท่อนนี้นะ ไม่เขียนเยอะๆก็ได้ สรุปแล้วตอบข้อ 2นะครับ
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร